ว่าจังไดครับ
ไม่กับเขากันนะ
เฮ็ดกับข้าวบ่ ครับ
ถอดเอาดีๆหมวกเมืองนั่น
ใช่ล่ะผู้เพิ่นเฮ็ดอันนี้
โอ้ยสิอยู่ได้จังไดเนาะมึงก็ได้
อ่า
พุ่นนั่งทาสแตกทั้งบ้านพุ่น
เดี๋ยวละ
แอร์เย็นๆตัวมันเอาขึ้นกับบ่จัก
เดี๋ยวล้างมือก่อน
บ่ต้องล้างละมั้งกูว่าเฮ็ดให้มันกินแบบนั้นล่ะ
โอ้ยล้างได้จักหน่อยเด้
ไปล้างใส่ไปเดี๋ยวจะไปกูก็กินน้ำเนาะ ไปไป เมื่อยเมื่อยน้ำมันจะว่าวี่กับไอ้วี่นี่ไปกับเมื่อยเพราะแห้งแล้ว คุณน่ะ ทอดปลาแต่ละโตทั่วสิได้กรอบๆขนาดนี้นะคิดเบิ่งแต่ละคน เออนี่ผัวมันเอาคืนตัวนี้ เด็กเด้
ให้ผมมาปรุงบ่ครับ
ไปเบิ่งแกงมาใหม่ซะก่อนนะไม่ได้แล้วบ่
ใช่ล่ะแกงหน่อไม้
อยู่ทั้งคุณอยู่ทั้งคุณ
โอ้ เออก็โคตรได้ล่ะ
โอ้ ทัพพี่มา หาทัพพี่กับพ่ออีกคนนี้
โอ้ยอยู่ไสเนาะคือบ่ขอพ่อยาง เอาตัวนี้บ่
เดี๋ยวกูหาให้
ตัวนี้บ่
เออเอามานี่เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ผักกระแยงคุณใจผักกระแยงมานี่
โอ้ครับโหอยู่ครับ
หอมดอกผักกระแยงเด้ เอาใส่
ไปเบิดแล้วบ่
ไปใส่ไปตัวนั้นมันจะหอม
ไปไสล่ะคุณหม่ำเพิ่นไปเฮ็ดหยังอยู่ตอนนี้
มันก็อยู่ข้างเทิงไงว่ากูว่าอยู่ก็มีแต่มึงน้ำกูนี่แหละเอามาค้นค้นมันค้น
คนกำลังเฮ็ดเวียกอยู่ก็ บ่ได้ว่าอิหยังดอกบ่ได้ขี้คร้านหยังดอก
โอ้
ก็ฟ้าวสิตัดหญ้าก็
เดี๋ยวกูจะไปหาแนวค้นไหน
คันหกก็จมให้กันอีก กันก็พยายามสิตัดก็โอ้ย ผู้ใดปรุง
มึงเว้าว่าเข้าใจกับเขาล่ะมึงกับมาเว้ากับอาที่ไหนไม่ได้เฮ็ดเอานี่อหย่างมึงเอาแต่พี่มาเคาะหัวมึงบอกโอ้ มากันนี่
อันนี้จักหน่อย
คนว่าดีๆเขาเครื่องแล้วซีมเบิ่ง ได้บ่ ถ้าเบิ่งได้เฮ็ดเดี๋ยวสิลงมาจะแตก
แกงหยังแกงหน่อไม้โอ้ยแกงหน่อไม้ก็
เอาละซ้ำนั้นพ่อแล้วบัดนี้
แกงหน่อไม้ใส่ไก่พร้อม
แม่น
อันอื่นบ่มีบ่
มีปนนี่เด้มาจากแม่นี่
ก็ฮู้ว่าคนกินหน่อไม้บ่ได้กินไก่บ่ได้เป็นเก่าเป็นเก่าก็หาอันอื่นมาเฮ็ดหยังผมว่า
มึงสิจุ่มเฮ็ดหยังกันนี่ก็เฮ็ดให้ซะแตกซะหมดพอแล้วนั่งลงนี่เฮ็ดปนนี่เฮ็ดปนเนี่ยเออนั่งลงนี่เอาเถิบไปพุ่น โอ้ยน้องหามเอ้ย คิดพ่อได้ไปย่ามมันมีคนเฮ็ดให้กินบาป
นั่นหอมก็บ่มีคนซอยให้
กลับไปช่วยเจ้ากันที่เราสมัครกูตำให้ไป
โอ้ย
ช่วยก่อน
คนก็บักหลายเว้ย ไปตัดหญ้าแทนนะไผก็ได้ก็สิ
ค่อยๆช่วยค่อยๆช่วยมันสิบ่แซ่บได้ปะเนี่ยค่อยๆ
โอ้
เออ สิฟงใส่ตากูบ่ว่านี่
เขียงก็น้อยโอ้ย เอาเขียงใหญ่ๆกว่านี้ก็ โอ้
เคียงเขาน้อยมึงนี่เครียดมึงมีปัญหากับเคียง
มันบ่แม่นคันซอยซ่าก็ยังบ่ได้เด้เนี่ยหมด
มา
ซอยซ่าก็ยังบ่ได้เด้นี่ เนี่ยมันกันมันซอยเนื้อซอยหยังเนี่ยแล้วเลยที่ตก
แต่กูให้ผู้นึงมาช่วยมึงสิดีใจอยู่
ไอ้
อาแปว
บ่แม่นเขาบ่ได้เมียก็ย้อนเจ้าแซวดูนั่นล่ะเขาคือเราจะเมียข่อยอีหลีเด้
อ่ะพี่ห้าไปเนาะ
โอ้
เดี๋ยวก็จะหนี
เดี๋ยวว่าเนี่ยก็
ก็จะหนีเสียงโทรศัพท์ว่ะ
เขียว
แม่นเพิ่นโทรลงมาเล็งน่ะบ่บักสินได้ไหมเด้อ
โอ้ยไว้ได้เท่านี้แหละครับ เดี๋ยวช่วย
แกไปแล้วไปที่ไหน
ผมก็สร้างเขียงตัวนี้ได้ยังไง
เอามาสิมากูซอยเห็นไหม
โอ้ยเอาเขียง
ว้าย
เขียงโอ้
โอ้ยหมด
หมดบ่
หมด
โอ้โห
อุ้ย หมดไปอย่างขึ้นมากินของข้าวๆฮึ
ก็ละหมดครับ โอ้ย
มาเอาปลาลงใส่ก้อนใส่
ครับ
เอาละพ่อละ
ฝ่าเนี่ยช่วยมือเจ้าของเลยเหรอ
โอ้ควันเขียวแบบนี้เด้เป็นคือบ่ลงมาว่ะน้องก้าไปตามตาหม่ำข้างบนนี่ไป
ไปตามมันเลย
ไปตามตาหม่ำบนบ้านหลังใหญ่เลยไปตามเลยไป
เรื่องงานตัวคนดังนิดดังหน่อยเถอะ
ไปอย่างขึ้นไปตาสั่งค่ะไปตามเลยไปตามลงมาเลย ไปตาใจหายเลย บอกยายโมโหแล้วนะยายทำกับข้าวคนเดียวไปตามตาหม่ำบนบ้านเลยลงมาเลย
ตอนนี้ก็ยังยากคนอยู่อีก
โอ้ย
คนตัดหญ้าอยู่ก็โอ้ย คนลูกน้องบ่อึดคึดโอ้ยโอ้ คันอย่างนี้อีกก็สิเครียดอีกแล้วเนาะ เฮ็ดไป
กูก็จะเป็นลูกมือเองว่าบัดนี้ปลาแดก
ครับ
มันเฮ็ดเป็นบ่น้อบัดนี้เนาะบัดนี้
อันเป็นอยู่ครับแต่ว่า
มันจะบ่เป็นตาแซ่บกันล่ะเป็นอยู่แต่ว่าเป็นตาแซ่บ มาแล้วมันเก่าคือบ่เอิ้นเพิ่นแต่ว่า
โอ้ย
ไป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 ออกไป
โอ๊ย
นั่น
ไป
เอามันมาจากไหนวะ
บริหารอะไรยืนเบิ้งตั้งนนแล้ว เอาทุรสมา
นั่นมากับมาใส่
น้ำปลาแดกไม่ใช่ไหมน้ำปลาแดกนะ
มากับมาใส่ไม่เห็นบ่
เปิดน้ำกันนะเปิดแก๊สกันนะน้ำปลาแดกนะ
เปิดแก๊ส
เปิดเกาแต๊ด
เออเปิดเตาแก๊ส
เกาแต๊ดน้อย
เบิ่งแน่ล่ะคือรถหรือเกลือนะ
ชุรสเปิดเกาแต๊ดน้อยไหม
เออ
เปิดเกาแต๊ดน้อย
เตาแก๊สแน่ก็ได้ดอก
เร็ว
บ่เคยเปิดเนาะมีคน
เอานี่ใส่ชูรสก่อน ปึ๊บ
บ่เคยเปิดบ่ครับนะเขาบ่เปิด
ไป
บ่เคยเปิดเนาะมีแต่คนเปิดให้
เล่นไฟนั่นเองมันกันนะกูบอยู่นี่คือจะบ่แล้วนะงานนี่เนาะ
เออ
มาตำไปเยอะไป ตำไป เออ
โอ้เสียงดังเลยแต่แซ่บเลยนะ ตำไปตำไปเขาให้ตำตำไป
นะน้ำปลาแดกเดือดแล้วอ๋อ น้ำปลาแดกต้มใส่ป่นปลาครับ
จำได้กับว่าเดือด
โอ้มันห่อน
เอาตามมาแล้วลูกเก้า
มันห่อนอยู่ดอกเฮ็ดไปเบิดแล้วซุ่มเจ้าบ่เข้าใจซื่อๆดอก
โอ้ยแซ่บที่เพิ่นเฮ็ดผู้เดียวเนาะ แซ่บคักเนาะสินเนาะมันเนาะ
ครับคือแซ่บๆอยู่ คุณโพดบ่นี่
ใส่น้ำอีกตัวคุณ บอกปึ๊บ
แม่นคุณ
มันบ่มีน้ำแม่นบ่
ครับ
ก็ใส่น้ำอีกกันตัว
ครับ
บ่ได้ยากหยังเนี่ย เออ
เบิ่งดีๆเออเบิ่งสะอาดสะอาดเนาะ
ไป โอเคแล้ว
อืมโห
โอเคแล้ว
บ่มันอันนี้โพดมันอันนี้โพด
แข็งโพดบ่
แม่น
ใส่ครบแล้วบ่นี่ ปลาแดกบ่หยังใส่ชูรส
ปลาแดกต้มใส่น้ำใส่น้ำเลยน้ำร้อนเลย
อ๋อ แล้วอิหยังอีกบ่นี่เบิดแล้วบ่ครบแล้วบ่
มีแล้วมีแล้ว
เอาเลยอีกตัววัดตัวลงไปบ่ใช่แมงดาบ่
เดี๋ยวจะใส่ปลา นี่ไงตามาแล้วนี่เดินสวนกับตาเนี่ย
เออตาลงมาแล้วเนี่ย บ่พอกันเนาะบ้านมันหลังใหญ่โพด เนี่ย
มีหยังอีกบ่นี่
เปิดแล้วตัดหญ้าได้ไป
โอ้ยอย่าฟ้าเจ้าก็ไปจัดแทนมันสิไม่กับเขาอยู่
โอ้
ไปแม่ใส่ถุงเท้า
อ่ะ โอเคโอเคโอเคแล้วเรียบร้อย
ครับ จงไว้ในนั้นจักถ้วย
ขอซิมนะขอซิมนะขอซิมนะ
มากินเลยมากินเลย เอาช้อนมาซิม
เดี๋ยวจะฟ้าไปมาซิมซะก่อนสินะ คนละซ้อนก็ได้เดี๋ยวก็จะว่า จังซี่จังสั้นจังสั้นจังซี่อีก
โอเคป่ะ
ไม่
โอเค
มันได้เขาแล้ว
ข้าวเหนียวไปเนี่ย เดี๋ยวข้าวเหนียวกินเดี๋ยวต้องตักข้าวเหนียว
ได้
โอเคเลยพอไปโอเค
ครับ
มาเดี๋ยวไปมึงไปจัดหญ้ากูมาบอกที่ไปจัดหญ้าเอามาเบิ่งเด้อ มาใส่ชุด ตามหน้าที่เด้อมึงอ่ะ ยังมัน
ไป
ก็ดีล่ะก็ดี
โอเคไป
อ้าว ไปได้สบาย
ครับ เอาเด้อจงไว้ให้แน่จักหน่อย
บ่กินติ
บ่ครับบ่กิน ผมสิพาเฮ็ดเวียกอยู่
เฮ็ดอีหยังอ่ะไปเฮ็ดอีหยังอ่ะ
ตัดหญ้า จริงๆแล้วผู้อื่นเฮ็ดก็ได้เพิ่นบ่ต้องเสียเวลาให้ผมมา นี่เด้
จริงเฮ็ดเองก็ได้เนาะบ่ต้องเอิ้นมึงอะนะ
กับผมตัดหญ้ากันแล้วเด้นี่
แม่น
ผมก็ไปถึงหลังต่ออีกได้บัดนี้
เสียไม่ได้โอ้ตายแล้ว ใส่แว่นตาโอ้โห
กันอันนี้ครับกันอันนี้เขาตา
กันผู้หญิงเขาตา
ครับกันหญ้าเขาตายานตาบอด
เก้าเก้า
เออตาบอดด้วยน่ะ
เออเขาว่าความรักเฮ็ดให้คนตาบอด
เออความรักเห็นเขาตาบอดเด้อ
ดีอยู่กูตาบอดข้างเดียว
เป็นหยังอ่ะ
กูฮักเขาข้างเดียว
เนี่ยมึงไหนเขามากล่ะมึง
เล่นแล้วเล่นเล่นเล่นอีกก่อน
ชิมละ เขามากมึงไหนเขามาก
แต่ว่าตาบอดสองข้างไปเลย
โอ้ย
ทั้งปีอ่ะ
บอดหลายคนนั้น
เออบอดหลาย
โอ้ ย
ตั้งแต่อยู่เชียงรายคุณบอดหลายบอดหลายว่าบอดหลาย
แฟน ตาบอด ตาบอดใจบอดพร้อม